ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ยามมื้อแลงนะครับเด้อครับหลังจากกินข้าวแลงแล้วนะครับ ครับเซียนนาดีสิพาพี่พาน้องเฮามาตามนะครับ กับเลขลาวพัฒนานะครับพ่อแหล่นะครับ โอ้ยเขาคักเขาเนี่ยครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่เซียนนาดีบ่ได้ตามให้พี่ให้น้องเฮา เป็นจังซี่ล่ะนะครับเวลาเฮาบ่ตามเขานะครับของพ่อแหล่นะครับ บาดเฮาตามบ่เข้านะครับเอารอบนี้นะครับสิมาตามให้พี่น้องเฮา เพราะว่ามันเป็นในช่วงของเพิ่นนะครับเนาะ ในช่วงของพ่อแหล่เพิ่นวาง แนวทางตัวเลขอาจสิช่วงนี้อาจสิปังนะครับเฮาก็มาตามต่อกันอีกเนาะครับ กับลาวพัฒนาพ่อแหล่นะครับ ครับก่อนอื่นนะครับเฮาเบิ่ง ผลหวยลาวพัฒนาออกรอบที่แล้วนะครับเนาะรอบวันจันทร์นะครับที่ยี่สิบสามตุลาคม สองห้าหกหกนะครับลาวพัฒนาเลขที่ออกนะครับ สี่หกแปด สี่แปดเจ็ดนะครับส่วนเลขท้ายสามตัวบนสี่แปดเจ็ดนะครับ สองตัวบนแปดเจ็ดนะครับ สองตัวล่างแปดสี่ครับพี่น้องพี่ เอาเรามาตามต่อกันนะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ครับมาเบิ่งผลงานของ พ่อแหล่นะครับเซียนนาดีเขาไปเบิ่งอยู่ในคลิปของพ่อแหล่นะครับ เพราะว่าบ่ได้ตามให้พี่น้องเฮานะครับเด้อรอบที่แล้วนะครับ ก็เลยบ่เห็นผลงานเก่าของเพิ่นนะครับ เดี๋ยวค้นหาก่อนครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่นะครับ นี่ครับผลงานของพ่อแหล่นะครับนี่ เขาคักเขาแน่นะครับ เทิงเลขวิ่งนะครับ เจ็ดกับแปดแต่ว่าเซียนนาดีบ่ได้ตามให้พี่น้องเฮานะครับ เสียดายโอกาสอยู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับ <coughs> ครับมาตามต่อกันรอบใหม่นะครับเนาะ ลาวพัฒนาพ่อแหล่นะครับ หลักฐานนะครับก็คือเบิ่งอยู่ในคลิปของพ่อแหล่เอานะครับ <coughs> ยามบ่ตามเขาดีแท้พ่อแหล่นี่ วัน วันพุธนะครับ ที่ยี่สิบห้านะครับ ตุลาคม ครับ สอง ห้า หกหกนะครับ <coughs> ลาวพัฒนานะครับ ครับ ลาวพัฒนาพ่อแหล่นะครับ เอ้า ดินสอถึกแอบ่นี่ ดูดแอลกอฮอล์ออกบ่ฮึ <coughs> ครับดินสอถึกแอนะครับ มันเฮ็ดให้ปลายหมึกแห้งนะครับเลยเขียนยากนะครับ ความเย็นนะครับ ครับวิ่งลูดสกอนนะครับเนาะลาวพัฒนาของพ่อแหล่นะครับวิ่งลูดนะครับ ครับ อืมสอไหม บนล่างนะครับ ว่าแม่นเบิดหมึกนะครับน้ำหมึกยังตั้งหลายนะครับ ถืออากาศเย็นนะครับ วิ่งลูดบนล่างเก้ากับศูนย์ เอาพอแหล่มาแปลกหมู่นะครับตอนนี้ เก้ากับศูนย์ ครับขอให้ปังๆอีกเด้อพอแหล่นะครับ ก็ต่อ เอฟ ซี เฮา ถือกันทุกงวดเนาะพี่น้อง เน้นที่เก้านะครับ จับคู่นะครับ เก้าหก เก้า เจ็ดนะครับ เก้าแปดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์หก ศูนย์ เจ็ดนะครับ ศูนย์แปด บ่มีตัวกันนะครับของพ่อแหล่ หกคู่ตลอดกาลนะครับ ครับพ่อแหล่เพิ่นสิเด่นให้คู่ใดเนาะครับเนาะเฮามาเบิ่งนะไปนำกันนะครับ อ๋อเด่นให้สองหางนะครับ เด่นให้สองหางนะครับ เก้าหก เก้าแปดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาบาดนี้หลังจากเขียนเรียบร้อยแล้วสิวางไว้ตรงๆให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้ครับ ครับหยิบจับกระดาษมาเขียนไว้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่แคปบ่เป็นนะครับ ครับลาววันพุธที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกหก ลาวพัฒนาพ่อแหล่ วิ่งลูดบนล่างนะครับ เก้ากับศูนย์ เด่นเก้านะครับ เด่นเก้าล่างศูนย์นะครับ เลขวิ่งนะครับ เด่นเก้ารองศูนย์ ชุดจับคู่นะครับ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด นะครับ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะครับ ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพ่อแหล่นะครับพ่อแหล่คนนอนนานะครับ ที่นำเสนอตัวเลขแนวทางมาให้ เซียนนาดีเลย ลงให้พี่ให้น้องเฮาเอาไปลุ้นต่อเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้เฮาพี่น้องเฮานะครับโชคมันไปนำกันกับลาวพัฒนาของพ่อแหล่นะครับเด้อ ครับเข้ามาแล้วนะครับก็ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับให้กับทางช่องนะครับ จะแนะนำคลิปตามคลิปใหม่ๆเด็ดๆอาจารย์ใดดัง อาจารย์ใดเดินดีนะครับก็สิตามมาให้พี่ให้น้องเฮา นะครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี อยากให้ทางช่องนำตามอาจารย์ใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อ ทางช่องก็สินำ ตามตัวเลขแนวทางที่พี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาให้ ครับจะจัดสรรมีหน้าที่จัดสรรนำหาตัวเลขให้พี่น้องเฮาอยู่แล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับ ที่คอย สนับสนุนนะครับเนาะกดสนับสนุนกด Subscribe นะครับให้ ทางช่องอยู่ตลอดเวลานะครับ ขอขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮานอนหลับฝันดี มื้ออื่นนะครับขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันสุขุสุขคนนะครับสวัสดีครับ